เขาว่าการจัดโรงมหรสพทางวิญญาณ มีลักษณะไม่อนุรักษ์เอกลักษณ์ไทย โดยเฉพาะรูปอาคาร และภาพแจกดวงตา เนี่ยสายตาของคนนั้นมันเห็นอย่างนั้นมันก็จริงของเขา อาคารของเราเนี่ยมันไม่มีช่อฟ้าใบระกาไม่มียอดแหลมไม่มีอะไรต่างๆ ที่เขาถือกันว่าเอกลักษณ์ไทย ที่เขาถือกันว่าเอกลักษณ์ไทยนั้นเขาว่าเอาเองไม่มีอะไรพิสูจน์ว่าเอกลักษณ์ไทยเป็นอย่างนั้น นั่นเพียงแต่ว่าเห็นมาในเมืองไทยนานแล้วก็เรียกว่าเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ไทยต้องถูกต้องต้องไม่เป็นเหตุให้ เกิดทุกข์เพราะว่าไทยเป็นชาวพุทธเมื่อถือพุทธศาสนา แล้วก็ต้องไม่ทำอะไรให้หมดเปลืองเกินกว่าเหตุ ไม่ต้องทำอะไรให้หรูหรารกรุงรังยุ่งยากเกินกว่าเหตุ นั้นเรามีโบสถ์ชนิดที่ เรามีอาคารชนิดที่ เป็น เอกลักษณ์แห่งเศรษฐกิจ เสียเงินน้อยทำได้ง่ายและแข็งแรงดีเช่นตึกหลังนี้เอาสิก็แบบอะไรไม่ใช่เอกลักษณ์ไทยถูกแล้ว แต่ว่ามันถูกต้องหลักเศรษฐกิจ เสียเงินน้อย ได้ผลมากแข็งแรงดี ถ้าไปมัวทำอย่างเอกลักษณ์ไทย เสียแต่ค่าช่อฟ้าใบระกาเกือบตายไม่ทำอะไรมันก็ผุพัง ไม่กี่ปีก็ต้องซ่อม นี่ของเรามันเป็นอย่างนี้ เรียกว่าแบบเศรษฐกิจกันแล้วกัน มีเอกลักษณ์เป็นพุทธแท้คือไม่โง่ไม่เปลือง แล้วว่าไอ้ภาพแจกดวงตานั่นไม่ใช่ลวดลายไทย ไม่มีลวดลายไทย มันเป็นลวดลายเหมือนกับอียิปต์ ก็ถูกแล้วนะ เพราะลวดลายนั่นมันทำง่าย ทำได้โดยโมเสก คือเป็นเส้นตรงเป็นส่วนมากนี่ ลวดลายอียิปต์ มันก็ยืมมาแต่นั่นแหละยืมมาแต่ลวดลาย แล้วมาแสดงความหมายของภาพเอาตามที่เราต้องการ ว่าแจกลูกตา ไม่เคยมีใครรักวิ่งหนีไปเสีย ยอมรับว่าภาพแจกลูกตานั้นไม่มีเอกลักษณ์ไทย โดยความหมายสมมติของคนไทยพวกนั้น แต่ว่ามีเอกลักษณ์ไทยในความหมายว่าคนไทยเป็นอิสระ คนไทยมีอิสระที่จะคิดจะนึกจะทำอะไรก็ได้ นี่เราเป็นไทย นั้นเราจึงเลือกเอาแบบที่มันง่ายในการที่จะทำด้วยโมเสก เพราะเราต้องทำด้วยโมเสกมันเขียนด้วยสีไม่ได้ไม่เท่าไรมันเลือนหมดหายหมด ถ้าทำด้วยโมเสกมันอยู่เป็นร้อยร้อยปี แต่ถ้าทำด้วยโมเสกมันทำเส้นคดๆไม่ได้มันทำได้แต่เส้นตรง ดังนั้นจึงเลือกเอา ไอ้ลวดลายนะลวดเส้นลวดลาย pattern นะ pattern อย่างอียิปต์มา นี่คือเป็นไทย นี่คือเป็นอิสระตามความหมายคำว่าไทยจะเลือกอะไรก็ได้ตามเหตุผลของตน เรามีเอกลักษณ์ไทยในความหมายอย่างนี้ คำว่าท่านอาจารย์คัดค้านไสยศาสตร์ แต่ที่สวนโมกยังมีพิธีสวดมนต์และตั้งบาตรน้ำมนต์เพื่อประชาชน ข้อนี้ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไรครับ <laughs> ก็ยอมรับเลยว่า ถ้ามันทำไปอย่างงมงายมันก็เป็นไสยศาสตร์ แต่เราจะทำชนิดที่ว่าจะ เลื่อนชั้นให้แก่ไสยศาสตร์บ้างไม่ได้หรือยังไง จะเลื่อนชั้นของไสยศาสตร์ที่ต่ำมากๆโง่มากๆให้มันสูงขึ้นมา อธิบายว่าน้ำมนต์คืออะไรใช้น้ำมนต์คืออย่างไร ไอ้มนต์นี่มันแปลว่าความคิด ไอ้น้ำมนต์เนี่ยมันก็หมายถึงน้ำแห่งความคิดหรือสติปัญญา ไม่ได้ทำให้โง่ นี่เราก็ทำน้ำมนต์ให้มันเป็นน้ำมนต์ ให้เป็นน้ำแห่งความคิดหรือสติปัญญา ให้เขารู้จักใช้น้ำมนต์ในความหมายนี้ รดน้ำมนต์ ได้เย็นอย่างน้ำ ให้เกิดความคิดว่าโอ้ธรรมะนั่นแหละมันเย็นกว่าน้ำมันเย็นอย่างน้ำแต่มันเย็นกว่าน้ำเราอาศัยความหมายของคำว่ามนต์หรือเย็นเนี่ยให้เข้าถึงธรรมะ